นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย ขอถวายความเคารพพระมหาเถระทุกรูป ขอความร่มเย็นเป็นสุข ความเจริญในศีล ความเจริญในธรรม ความมีสติปัญญา ความรู้แจ้งเห็นจริง จงบังเกิดขึ้นแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เอาวางมือลง เป็นการ บอกกล่าวเล่าธรรม ถือว่าวันนี้เป็นวันดี วันที่8 เดือน 8 ภาษาจีนเขาว่ามีแต่โชคดี มีแต่ร่ำรวย มีแต่เฮง ทุกคนมาแล้วก็ถือว่าโชคดี เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ พระธาตุนาดูนเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าญาติโยมมาอธิษฐานขอพร หรือมาบนบานศาลกล่าว โยมต้องจดต้องจำไว้นะ ต้องจำไว้เลย ต้องบันทึกไว้เลยว่าเราอธิษฐานไว้ตรงไหนบ้าง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีเทวดารักษา แต่ชั้นจาตุมมหาราช ชั้นดุสิตสวรรค์ก็เวียนเทียนกันมา ทั้งอินทร์พรหมยมยักษ์นาคครุฑคนธรรพ์เปรตอสุรกาย ก็ลงมาไหว้ มาดูแลรักษาพระธาตุ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ ถ้าเราไป ตำหนิ หมายถึงถ้าเรามากราบมาไหว้แล้วหรือมาบนแล้ว เราลืม ถือว่าเป็นการโกหกหนองเทพเทวดา จุดประสงค์ที่อาตมาหรือพระอาจารย์มาวันนี้ เมื่อประมาณ 4 5 7 ปีที่แล้วได้เคยมาพูดไว้ กับพระธาตุนาดูน พอดีมาทำพิธีให้ลูกศิษย์ มาร่วมกันบวงสรวง แล้วก็สำเร็จ เราก็ลืมไปนานแล้ว ก็ตั้งใจว่าจะมาทาสี บอกถ้าสำเร็จแล้วก็ให้มาทาสี ทาสีให้พระธาตุ ก็ยังไม่มีใครมาทาสีพระธาตุอยู่ในพรรษาเนี้ย เหมือนมีนิมิตเห็นพระธาตุนาดูน แล้ว ก็นึกขึ้นได้ว่าอ๋อเขามาเตือนแล้วเพราะว่าเราเคยพูดไว้แล้วเห็น ตอนบวงสรวงเมื่อครั้งที่แล้วเมื่อ7 ปีที่แล้ว7 ปีที่แล้วก็เลยบอกกับต้นรักว่าพระอาจารย์จะบวงสรวงที่พระธาตุนาดูนนะ พระธาตุนาดูนนะ ต้นรักบอกผมขอร่วมด้วยแล้วพราหมณ์คณะสังทองขอมาร่วม ด้วยโดยที่ไม่คิดค่าปัจจัยทั้งหลายมาร่วมถวายกับพระธาตุนาดูน มันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะโยม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆถึงบอกว่า ในช่วงเข้าพรรษาอาตมาก็นั่งสมาธิสวดมนต์เสร็จ เดินจงกรมเสร็จก็นั่งสมาธิ เห็นภาพเก่าๆหมดเลยที่เราพูดกับนาโดนไว้ บอกอ๋อ เป็นสิ่งที่ว่ามหัศจรรย์มาก ภาพขึ้นมาเหมือนในฝันแต่เรานั่งอยู่ ชัดเจนมากเป็นนิมิต ก็เลยบอกไว้ว่าให้มาร่วมบวงสรวงต้นรักก็เลยกาลิต้าก็รับปากว่าจะมาร่วม รำถวายมาจัดเครื่องเสียงก็บอกลูกศิษย์ ก็บอกญาติโยมลูกศิษย์ทั้งหมดก็มาร่วมกัน คณะพราหมณ์สังทองก็มาใบสีที่สวยงาม เราเป็นพราหมณ์ ก็มาร่วมกันจัดถวายพระธาตุนาดูน แล้วเหตุ เมื่อวาน ต้นรักก็โทรบอกว่าพระอาจารย์ บอกว่าไม่ให้ไหว้ของคาวนะ เมื่อ 6-7 ปีที่แล้วอาตมาก็ไหว้ของคาวอยู่ แต่บางครั้งญาติโยมโดยที่ว่ารู้เท่าไม่ถึงการ เพราะคนที่ไม่รู้ไม่ได้ศึกษาจริงๆเลยเนี่ย การไหว้เหล่าเทพเทวดาเนี่ย หรือพรหมเนี่ย พวกนี้เขายังมีกิเลสอยู่ ยังมีความอยากได้อยู่ตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชถ้าชั้นพรหมแล้วไม่เป็นไร พรหมไม่ต้องไหว้ของคาวก็ได้ แต่ อาตมาอยู่กับหลวงปู่บุญธรรมธรรมบุญโยเนี่ย ทุกครั้ง ที่จะทำพิธีอะไรก็ต้องมีหัวหมูใบสี มีเป็ดไก่ ต้องครบทุกอย่าง เพราะเทวดาชั้นดุสิตสวรรค์ ชั้นตาตุมมหาราชยังมีกิเลสอยู่ ยังมีสามียังมีบุตรธิดาก็อยู่ข้างบนสวรรค์ ต้องการครบเหมือนกัน ต้องการครบเหมือนกันนอกจากพระนิพพานแล้ว หรือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วแต่บางครั้ง ญาติโยมไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการ แม้แต่หลวงพ่อฤาษีลิงดำทุกครั้งที่บวงสรวงเนี่ย ต้องมีหัวหมูสี่หัวทุกครั้งคือเท้าเจ้าตุมมหาราช ท่านเท้าจัตุโกบาลทั้งสี่ ต้องมีทุกครั้งแล้วมีไข่ของหลวงพ่อฤาษีจะมีไข่ยอดใบสีไปเปิดดูได้ในหนังสือ แม้แต่ทำพิธีทุกครั้ง หลวงพ่อฤาษีก็จะบวงสรวงเอง ฤาษีลิงดำ ตอนเป่ายันเป่าเกาะเพชรหลวงพ่อฤาษีก็ บวงสรวงเองทุกครั้งไม่มี ก็ถึงบอกบางครั้งบางสิ่งบางอย่างคณะพราหมณ์ที่เขาไม่รู้ก็ทำไม่ถูกต้องแต่คณะพราหมณ์สังทองเนี่ยเขาถูกวิธีการ ก็ถูกวิธีการทุกอย่าง พระอาจารย์ ก็ดีคือมาร่วมกัน มาร่วมกันถวายพระธาตุ แล้วปัจจัยที่ญาติโยมมาทำวันนี้ เดี๋ยวอาตมาก็จะได้รู้ว่ายอดเท่าไหร่ เราก็หาสถาปนิกมา ทาสีทอง กับสีขาวสีทองหมายถึงทาเฉพาะที่บัวแต่ละทั้งหมดเลย แล้วก็สีขาวก็ทำใหม่ เพราะเคยพูดไปนานแล้ว เราต้องมีปัจจัยเหลือ เพราะว่าเวลาญาติโยมมาไหว้กลางวันหรือเดินเวียนเทียนกลางวันเนี่ย ตรงนี้จะร้อนมาก จะร้อนมาก ถ้าเราปูหินเหมือนที่พระธาตุพนม ให้แบบให้เดินแล้วแบบสบายเท้าเลย ก็จะดี ก็ตั้งใจว่าปัจจัยตรงนี้ก็จะทำ แต่ขั้นแรกคือต้องทำทาสี ที่เป็นบัวเห็นไหมโยมระหว่างบัว ระหว่างบัวระหว่างบัวก็เป็นขาวก็เป็นขาวก็ทองขาวก็ทองก็เหมือนฉัตรอย่างเงี้ย ก็จะสวย คือไม่ได้ทาสีทองทั้งหมดตรงไหนที่เป็นบัวระหว่างเสา ระหว่างซุ้ม ก็เป็นสีทอง ก็เป็นขาวกับทองขาวกับทองขาวกับทองก็จะสวยสง่ามาก ขาวสง่ามาก คงใช้ปัจจัยก็คงจะพอสมควรอยู่ พอสมควรอยู่แต่ก็เป็นมรดกของประเทศชาติ ทุกที่ ในประเทศไทยเป็นแผ่นดินของไทยเราสามารถทำตรงไหนก็ได้ที่เป็นบุญกุศล ตั้งจิตอธิษฐานดีๆตั้งจิตอธิษฐานดีๆทำเหล่าเทพเทวดาที่มาโมทนาบุญ อยู่ในดูแลรักษาพระธาตุแห่งนี้ก็จะอำนวยอวยชัยหรือให้พรญาติโยม จริงๆแล้วพระ ที่เป็นพระอรหันต์แล้วจะดลบันดาลให้ญาติโยมจงกลับไปถูกหวยนะ จงกลับไปร่ำรวยนะจงไปสำเร็จนะก็ไม่ได้ เพราะท่านละท่านวางหมดแล้ว แต่ที่สำเร็จได้เพราะอะไรเพราะเทพเพราะพรหม เพราะเทพเพราะพรหมอย่างหลวงพ่อ โสธร เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากมีเทวดา รักษาเยอะมาก พอเทวดาก็จะจัดการให้ญาติโยมเวลาไปบนอะไรก็จะจัดการให้หมดมีละครนะมีไข่นะเทวดาก็จดคิวไว้แต่เวลาขอเทวดาญาติโยมต้องขอไว้หนึ่งอย่าง ขอครั้งละหนึ่งอย่าง จะไปขอมากไปไม่จัดการให้ ไม่จัดการให้ เพราะเยอะเกินไป ขอครั้งละอย่าง ครั้งละอย่าง แล้วก็ต้องขอแล้วก็ต้องจดไว้ดีๆเลยว่าต้องจำไว้ดีๆเลย อย่างไปไหว้ พญานาค ที่คำชะโนดอย่างเงี้ย ถ้าลืม เราจะไปขออีกหรือจะไปไหว้ที่อื่นอีก เหล่าเทพเทวดาเขามีจิตเป็นทิพย์เขารู้ เหมือนเราโกหกเทวดาเนี่ย โกหกวิญญาณเนี่ย เขาจะรู้ด้วยจิตเลย แค่เราคิด เขาก็รู้แล้ว ว่าตั้งใจจะมาโกหกตั้งใจมาหลอกลวง แต่เราโกหก ตัวเองได้ไหมก็ไม่ได้ เราโกหกเทวดาได้ไหมก็ไม่ได้เพราะท่านรู้ว่าเป็นเทวดาแล้ว ถึงบอกว่าบางสิ่งบางอย่างญาติโยมไม่ค่อยๆเข้าใจ ก็บอกว่าห้ามไหว้ของคาว แต่ต้นตำรับจริงๆเนี่ยพราหมณ์ลองถามพราหมณ์ดูตั้งแต่พระอมราชครู พราหมณ์ที่ทำราชพิธีต่างๆในพระราชวังหรือวัดพระแก้วเนี่ย แม้แต่หน้าวัดพระแก้วเวลาบวงสรวงยังมีหัวหมูมีไข่ต้มเลยถามท่านพลเอก พีรพงษ์เห็นไหม ก็มีหมด แต่บางครั้งญาติโยมไม่ค่อยรู้บอกว่า ท่านเป็นเทพแล้วเป็นเทวดาแล้ว เทวดานี่ยังไม่ใช่พระอรหันต์นะ เลื่อนไปนิพพานแล้วนะไม่ต้องการแล้วเป็นทิพย์ เป็นทิพย์ แม้แต่ชั้นดุสิตสวรรค์ยังมีสามียังมีภรรยายังมีบุตรมีธิดากันเลยบนสวรรค์ลองอ่านพระไตรปิฎกดู ลองอ่านดู แต่บางครั้งเขาคือเป็นตำนานบอก ภาษาอีสานห้ามเฮ็ดยังซี่เด้อ พอบอกลูก ลูกบอกแม่บอกมา ก็เป็นตำนานสืบมาเรื่อยๆสืบมาเรื่อยๆสืบมาเรื่อยๆทั้งที่เป็นผิด เราอาจจะได้บุญอยู่แต่อาจจะได้น้อยหน่อยไม่ค่อยครบ ไม่ค่อยครบ ถ้าทำครบ ก็เหมือนเรารู้เหตุแห่งบุญเหตุปัจจัยที่เรามาทำเนี่ย ปัจจัยคือเงินของเรานี่ไปเสมือนพันธุ์ข้าวที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ พระสงฆ์คือเนื้อนาบุญที่ดีที่สุดของโลกอย่างยอดเยี่ยม ปัจจัยเราเป็นเสมือนพันธุ์ข้าวละหว่านข้าว ไปในนาที่ดีหนึ่งเมล็ดฉันใด ย่อมมีผลออกมาเป็นหนึ่งรวงฉันนั้น แต่ถ้าพระสงฆ์ ไม่ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็เปรียบเสมือนนาแล้ง ระหว่างได้สัก10เมล็ดก็ขึ้นไป1เมล็ด ตรงนี้ถ้าเราค่อยๆศึกษาในพุทธศาสนาเนี่ยเราก็จะรู้ไปเอง ไม่ใช่ว่าวัดป่า จะมีบุญมาก ไม่ใช่วัดบ้านจะมีบุญมาก พระป่า ก็ศีล227เหมือนกัน วัดบ้านก็ศีล227เหมือนกันอยู่ที่องค์ท่านปฏิบัติจริงๆหรือเปล่า บุญของพระก็ไม่เกี่ยวกับบวชน้อยหรือบวชนานอีกไม่ใช่อยู่ที่ยศของพระ ถ้าบวชนานๆมาแล้ว อาตมาขอยกตัวอย่างดูพระอานนท์พระอุปถากพุทธเจ้า บวชก่อนพระนันทะอีก พระนันทะเพิ่งแต่งงานกับนาง ชนบทกัลยาใหม่ๆได้7 วันองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เล็งเห็นในญาณว่านันทะถ้ามาบวชแล้วจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ ภายใน 7-8 วัน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เรียกนันทะมาบวชนันทะเธอจงมาบวชก่อน พระนันทะเพิ่งแต่งงานใหม่ๆเจ้าชายนันทะเพิ่งแต่งงานใหม่ๆได้7 วัน ลองคิดดูโยม มาเพิ่งแต่งงานได้7 วันนั้นนางชนบทกัลยาเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดแล้วมีผิวพรรณที่หอมที่สุด เปรียบเสมือนนางฟ้าจุติมาเกิด ไม่ต้องทาน้ำหอมไม่ต้องทาแป้งก็หอมทั้งตัว พอพระนันทะมาบวชนั่งหลับตาก็อด นึกถึงแต่น้องหญิงชนบทกัลยา ไม่มีสมาธิเลย ลองคิดดูว่าแต่งงานใหม่ๆ7 วันแล้วมาบวช เพราะขัดองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ได้วาระจิตของท่าน ก็พาพระนันทะขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พอขึ้นไป บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็เจอนางฟ้านางอัปสรสวยกว่าภรรยาที่บ้านของตัวเองอีกคือน้องหญิงชนบทกัลยา สวยมากกว่าเป็น100 เท่า จนพระนันทะลืมชนบทกัลยา ถามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ถ้าข้าพุทธเจ้าจะขึ้นมาบ่อยๆจะทำไงพระเจ้าค่ะลืมภรรยาตัวเองเลย เพราะความงามของชนบทกัลยา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกว่า เธอต้องทำจิตให้สงบสินันทะ แล้วเธอจะขึ้นมาบนนี้ได้บ่อยๆแล้วองค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้าก็พาพระนันทะลงมา แล้วพระนันทะจะนึกถึง ชนบทกัลยาภรรยาของตัวเองไหมก็ไม่นึกถึงละ นึกถึงแต่นางฟ้าเพราะสวยกว่าชนบทกัลยาของตัวเองอีก แต่ทำยังไงถึงจะขึ้นไปได้พระเจ้าบอกทำให้จิตสงบ ถึงจะขึ้นไปได้ พระนันทะก็มีบุญอยู่แล้วเพราะด้วย มีบุญเก่าที่สะสมมานาน พอทำจิตสงบ จิตก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ บรรลุเป็นพระอรหันต์อ๋อสิ่งที่ผูกจิต บุรุษเพศ คือรูปของสตรีเพศ คือเสียงของสตรีเพศกลิ่นของสตรีเพศ เป็นบ่วงพัฒนาการผูกจิตบุรุษเพศได้ พระนันทะบรรลุเป็นพระอรหันต์แต่พระอานนท์ล่ะบวชมาก่อนพระนันทะ หลายปีมากหลายพรรษามาก ก็ยังได้แค่โสดาบัน บุญของพระก็ไม่เกี่ยวกันบวชน้อยหรือบวชนาน ไม่เกี่ยวกับยศของท่าน เราต้องรู้เหตุปัจจัยตรงนี้ก่อนที่เราจะทำบุญ แต่บางครั้งญาติโยมก็ต้องบอกว่าท่านเป็นพระครูแล้วภาษาอีสาน เพิ่นเป็นพระครูพุ่นนา เพิ่นเป็นเจ้าคณะจังหวัดพุ่นนา เราไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกเราไม่ได้ศึกษาประวัติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบวชเพื่อออกจากกิเลสนะ บวชเพื่อออกนะไม่ใช่บวชเพื่อเอา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไหมดูก่อนโมคคัลลานะ ดูก่อนสารีบุตรดูก่อนอานนท์ดูก่อน อานนท์ พวกเธอจงไปเรียนก่อนนะ ไปเป็นพระครูเป็นพระครูก่อนนะเป็นเจ้าคุณก่อนนะ ก็ไม่มีเลยมีแต่ออกจากกิเลสบวชออกนะโยม ไม่ได้บวชเอา ก็ไม่มีเรื่องตำแหน่งเรื่องยศถามีแต่ชั้นที่เขาปฏิบัติภาวนากันมี พระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคามีพระอรหันต์ เป็นแค่นี้เอง ฉะนั้นเรามาวันนี้เรา มาร่วมกันสร้างความดี มาระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบวงสรวงเหล่าเทพเทวดา พรเหล่านี้ที่ทำให้เราเจริญรุ่งเรืองสำเร็จได้ เพราะ เหล่าเทพเทวดาชั้นพรหม หรือว่า เราทำบุญที่วัดแล้ว สมเด็จพระญาณโตนั้นบอกว่าก็ต้องอย่าลืมทำบุญกับพระอรหันต์ที่บ้านคือบิดามารดาของเรา เพราะบางครั้ง ที่เราไปทำบุญเราไม่รู้ว่าท่านจะเป็นพระจริงๆหรือเปล่า หรือเป็นได้แค่สมมุติสงฆ์ ถ้ามีเวลานานๆอาตมาจะเทศให้ฟังแบบละเอียดมากๆเลย และญาติโยมจะได้รู้ แต่ฉะนั้นตรงนี้เวลา ขอ จุดประสงค์คือตรงนี้คือให้เรามาร่วมกันสร้างบารมีและปัจจัยที่ญาติโยมมาถวาย ทุกบาททุกสตางค์ตรงนี้มาร่วมกันทาสีพระธาตุ ขออานิสงส์ในครั้งนี้ ที่ญาติโยมมาเจริญสวดมนต์ มาเวียนเทียนมารับศีลมาบวงสรวง มารวบรวมมาเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นภาระวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่ง สนับสนุนให้ญาติโยมในสถานที่แห่งนี้หรือญาติโยมทางบ้าน จงมีแต่ความสุข ความเจริญ จะนึกจะหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบไปด้วยธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ ในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อเทินขอเจริญพร
สาธุ
อ้าว แต่โยมก็รับพรก่อนแล้วกันนะ ตั้งใจ ยะถาวะเรวะหาปุราปาริปุเรนติ สาคะรังเอวะ เมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัจฉิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปนารโสยถามณิโช ติระโสยถาสัพพีติโยวิวาชันตุสัพพะโรโควินาศตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระรังภวตุสัพพมังคะรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สาธุ